ในการแข่งขัน F1 แค่เสี้ยวนาทีก็ถือว่ามีความหมาย และยาง F1 ก็เป็นหนึ่งในหัวใจหลักสำคัญที่จะนำไปสู่ความเป็นเลิศ ยางของ F1 แบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ ยาง slick หรือยางที่ไม่มีดอก และยางที่มีดอก แบ่งออกเป็น C1 และ C6 แข็งสุดถึงนุ่มที่สุด และแบ่งออกเป็น 3 สีด้วยกัน 1. ยาง soft ที่มีสีแดง ยึดเกาะถนนดีทำความเร็วได้ดีที่สุด แต่แลกมาด้วยความสึกหรอไว 2. ยาง medium ที่จะมีสีเหลืองทำความเร็วได้ดีไม่แพ้จากยาง soft เลย 3. ยาง hard สีขาวมีมวลแข็งที่สุดใช้งานยาวที่สุดสึกหรอช้าที่สุด แต่ในประเภทยาง slick ถือว่าทำความเร็วต่อรอบได้ต่ำถ้าเทียบกับยาง 2 อันแรกสำหรับยางดอกก็แบ่งได้เป็น 2 สี ยาง intermediate ที่จะมีสีเขียวเหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีฝนตกเบาๆถึงกลางๆ และยาง wet ที่มีสีฟ้า มีดอกลึกช่วยในการรีดน้ำได้ดีเหมาะสำหรับสนามที่มีฝนตกหนัก อีกหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ถ้าใครสังเกตเห็นว่าก่อนแข่งจะต้องมีการคลุมยางล้อ ด้วยผ้าห่มทำความร้อนเพื่อรักษาอุณหภูมิยางเพื่อให้ได้ระดับที่ต้องการ และก่อนแข่งจะต้องมีรอบ Formation Lap 1 รอบ เพื่อวอร์มยางให้ได้อุณหภูมิที่ต้องการ ซึ่งอุณหภูมิของยางนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในการแข่ง หากอุณหภูมิต่างกันแค่เพียงนิดเดียว ความเร็วก็จะต่างกันในระดับเสี้ยววิ ซึ่งจะทำให้ส่งผลต่อการแข่งขัน และทีมไหนที่จะเป็นแชมป์สนามนั้นได้ ก็ต้องเลือกยางให้ถูกกับสนามอีกด้วย